ไลลี่ต้องทายนะว่าในนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไร This is how you play. Is it fun?
Yeah, actually it's kind of. <laughs>
เป็นไง หายเมื่อยไหม เจ็บเท้าไหม เอาลงมาก่อน สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้ให้ทีมงานเอาของใช้ที่แบบเป็นของใช้ของพวกเราเองนะครับ มาที่ออฟฟิศนะครับ แล้วจะให้น้องๆวัยห้าขวบวัยเก้าขวบเนี่ยมาทายกันว่าของพวกเนี้ยมันคืออะไร มันจะเป็นของใช้ที่น้องๆอาจจะต้องใช้ในอนาคตนะครับ มาดูกันนะครับว่าเด็กๆจะรู้จักสิ่งของเหล่านี้ไหม นี่คือเทพลีลาใสๆหัวใจหนึ่งดวงครับ คลิปน่ารักน่ารัก ไปชมกันเลยครับ เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
I've never been in a YouTube video.
น้องใจโกะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อน้องเจโกะนะคะ
ใจโกะอายุเท่าไหร่คะ ห้า คนนี้ชื่ออะไรคะ อาเติ๊ดอาเติ๊ดอาได้ไหม อาดีกว่า
พี่เติ๊ด
ขนลุกเลย What's your name?
Riley,
How old are you?
nine years old.
Do you know what we are doing today?
Unboxing?
Correct. ไลลี่ต้องทายนะว่าในนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไร อ่ะใจโกะลองดูค่ะ ถ้าเกิดว่าใจโกะชอบใจโกะก็เอากลับบ้านไปได้เลย
Huh?
Ta-da!
Oh wow.
Do you know what it is?
Uh, and why does it look more like Shredder <laughs> that's hand-powered?
Have a guess. How do you use it?
I never had these before, so I'm not sure how you use them.
หนูเล่นมาตั้งแต่เด็ก
เฮ้ย
ตอนตอนเด็กๆสมัยโบราณเขาก็เล่นกัน
แต่แต่เพิ่งเพิ่งเล่นมาไม่นาน เราเล่นยังไงอ่ะใจโกะเล่นยังไงคะเล่นสอนสอนอาเติ๊ดหน่อยได้ไหม
ทำให้แบบเนี้ยจะหมดเล่นเล่นเลยอ่ะ
This is how you play. Is it fun playing this thing?
Yeah, actually it's kind of. <laughs> It's kind of.
Well, it's not a toy.
Huh.
This thing give you relaxing feel. มันไม่ได้มีไว้เล่นนะ
เอามือไปนวด
เฮ้ย ใจโกะลองทายไหมว่าทำไว้นวดอะไร
นวดเท้า
เฮ้ย เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะ It makes your feet feel good.
I'm gonna try it. Okay, this actually <laughs> is nice.
See? <laughs> Oh, it's actually nice, right?
Yeah.
That, that's how you use it.
Oh, okay.
It's massage your feet.
Yeah, at least I won't need to tell anyone to <laughs> massage my feet at night.
ไหนน้องใจโกะลองนวดเท้าให้ดูหน่อยได้ไหมด้วยเครื่องนี้
ระวังลื่น
ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นค่ะระวังลื่นค่ะเป็นไง หายเมื่อยไหม เจ็บเท้าไหม เอาลงมาก่อนจริงมันไว้นวดอย่างนี้
หนูเคยนวดแล้ว
หนูเคยนวด
สมัยโบราณ
รอหนู หนูอยู่มานานแล้วเนี่ย You gotta stand up.
Okay.
Okay. And then, yeah. So my, my foot hurt right now because I walk a lot, and this thing makes me feel better. It's um foot massage rollers. How do you feel?
Mm, Good.
You like it, right?
Yeah.
เก่งมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับน้องใจโก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อตะวันนะ ไม่แน่ใจว่าใจโกจะเคยเห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยวให้ใจโกลองดูละกัน
ค่ะ
Okay, can I open it?
Yeah, you can open it.
ก่อนนะคะ อ๋อลำโพง
ไม่ใช่
กล่องแว่น
หยิบหยิบหยิบอ่ะให้ให้ใจโกหยิบขึ้นมา
Interesting. I can can I?
ชัดเลยกล่องแว่นค่ะ
อ่ะให้ให้ใจโกลองเปิดดูก่อน
I want to see what's inside it.
Does it look familiar?
Looks like for shaving your head.
Yeah.
อ๋อที่โกนหนวด
เฮ้ย เคยเห็นหรือว่าคุ้นๆ
เคยเห็น
เคยเห็นเคยเห็นที่ไหนอ่ะ
ตรงที่ห้างถึงจำได้
เจอในห้าง อืม Yeah, yeah, I like that.
Yeah, but I don't have one. Although,
But you will have one one day.
uh,
As a man growing up, you will grow a mustache, a beard, because it's part of the nature. And then you have to decide it whether you would like to keep it or you would like to shave it.
I w- I would probably shave it.
You probably shave it. So you probably have to use something like this.
Yeah.
ถ้าสมมุติว่าเวลาเราเห็นคนมีหนวดเรารู้สึกยังไงปะแบบทำไมเขาต้องโกนหนวดอะไรเงี้ย
ต้องเพราะตอนหอมมันมันเจ็บๆคันๆ
อ๋อ หอมแล้วมันเจ็บเราเราเคยโดนคนมีหนวดหอมแล้วเจ็บงี้ปะเดี๋ยวพี่ลองใช้ให้ดูละกันที่โกนหนวดเขาจะใช้
มันมีครีม
ใช่เขาจะใช้ครีมใช่ไหมเขาจะทาครีมน้องรู้เยอะนะเนี่ยเออ
หนูไปดูอ่ะ
เคยดู
การ์ตูนมันเป็นการ์ตูน
การ์ตูนนะน้องเขาดูการ์ตูนมา so you open up the cover and then you just press to, to turn on and then you can just shave like that. You can just shave like this, shave your beard if you don't want one. มันก็จะมีเสียงที่แบบมาตัดหนวดเรา
ค่ะ
ที่ดูดีขึ้นไหม
เหมือนเดิม
Will you want one in the future?
Yeah, I would want one in the future when I'm an adult.
Yeah.
พี่เอมนะคะ พี่ต้องพูดภาษาไทยนะอะไรนี่โอเคไหมเดี๋ยวเราจะคุยกันช้าๆอ่ะใจก็ลองเปิดดูซิว่าจะรู้อีกไหมเอ่ย
อืมคุ้นๆ
อุ้ย คุ้นคุ้นไหนลองหยิบออกมาค่ะพี่หยิบขึ้นมาให้ดู แบบนี้คุ้นไหมคะ เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมคะ
Interesting. Why do these look very obvious already?
อืมมันเป็นของที่ผู้หญิงทุกคนต้องใช้ ใจกบก็ต้องใช้
แพมเพิร์ส
คล้ายๆกับแพมเพิร์สค่ะทำงานคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้ไว้ใช้ตอนผู้หญิงโตแล้ว
Uh, why do I think it looks like pads for some reason?
ใช่ไหม
อนามัยผ้าอนามัย
ถูกต้องเก่งมากเก่งมากใจโกเก่งมาก ใช่ มันคือผ้าอนามัย ว้าว
I don't think I would need these.
yes ใช่ หนูไม่ต้องใช้
Yes, because I'm not a girl, I'm actually a boy.
อือฮึ
Do you know why girls have to use this?
อ่า เออ
I think it's 'cause period. Mm, I think that's why.
มันจะเป็นเลือดนะ
Yeah.
โอเค ที่ออกมาเนี่ยประจำเดือนเป็นเลือด
Yeah.
หนูพอรู้ไหมเลือดจากร่างกายเลย แล้วก็ไหลออกมา ว้าว ใจโกะต้องใช้ในอนาคต
อืมไม่เอา ไม่ใช้
ไม่ได้ อันนี้ <laughs> ใช้ในอนาคตไม่ใช่ตอนนี้
I've never seen these like outside their packet before.
ให้พี่ลองเปิดดูไหมอยากเห็นไหมข้างในเป็นยังไง
Yeah, I wanna <laughs> see.
แต่แท
In
น
interesting. Why does it look more like a mask than than that? <laughs>
รู้ไหมว่าผ้าอนามัยมีไว้ทำอะไรคะ
ใช้ตอนที่เราเป็นเมน
ใช่ถูกต้อง พอรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องเป็นเมน เป็นเฉพาะผู้หญิงนะคะ ใจโกะก็ต้องเป็นเนาะมาแค่เดือนละครั้ง
Once a month?
yes ประจำเดือนใจโกะบังคับให้ออกไม่ได้เหมือนฉี่นะคะ เพราะฉะนั้นใจโกะต้องใช้
ค่ะ
อันนี้ไม่อันตรายนะ ใจโกะแค่เอาไปติดกับกางเกงชั้นใน
ค่ะ
นี่เห็นไหมเขามีกาว
ค่ะ
แล้วมันสะอาดมาก คุณเคยเข้าไว้ตอนเป็นประจำเดือนใจโกะจะได้ไม่ตกใจเนาะ
หนูเอาไปให้ป๊าปี้
บาร์บี้หรอ บาร์บี้พี่ว่าจะใส่ไม่ได้นะ <laughs> ถ้าไลดี้เจอเพื่อนผู้หญิงพกแบบนี้
Yeah.
อย่าไปล้อเขานะ
I don't usually make fun of them actually.
รู้สึกกลัว
กลัว ไม่เป็นไรใจโกะกลัวได้ ครั้งแรกของใจโกะใจโกะยังไม่มีประจำเดือน ยังไม่เคยเจอพวกนี้มันต้องกลัว แต่ว่าใจโกะจะต้องใช้เพราะใจโกะเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
เรามีประจำเดือนทุกคนเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อแนทนะคะ
ค่ะ
ใจโกะลองเปิดดูว่าข้างในคืออะไร
I wonder what's in here.
อู้คุ้นคุ้น
ลอง ลองหยิบออกมา คุ้นๆ
I don't understand what is this.
Can you guess?
I'm not sure how do you use this at all.
ลองแกะ
อ๋อที่รัดเอวแม่หนูก็ใช้
ไม่ใช่ คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน ใจโกะลองดูขนาดว่ามันใส่อะไรได้
คอ
ใช่ ก็ไม่รู้แล้ว รู้แล้ว
In the neck.
Yes.
Oh yeah, I actually get this sometimes when I like always do my work for so long. Like,
Yes, yes. Yes, it's correct.
yeah, I, I <laughs> yeah, yeah. I, every time I do work for like a very long amount of time, my neck actually starts to get a little bit of pain.
อันเนี้ยอนาคตใจโกะอาจจะต้องใส่ก็ได้ถ้าเกิดว่าใจโกะทำงานออฟฟิศเวลานั่งใจโกะต้องนั่งหลังตรงๆ
ค่ะ
เพราะว่านั่งหลังงออย่างนี้ใช่ไหมมันจะทำให้เราอะเมื่อยหลังแล้วก็เมื่อยคอ
ค่ะ
พี่ก็เลยต้องใส่อันนี้เพื่อให้คอมันตรงอย่างนี้เลย
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองใส่ให้ดูไหมแค่ดูเงยหน้า มันจะทำให้เราไม่ปวดคอ
Oh, good.
คอเราก็จะตรงเลย
ยืดออกมาเหมือนกระสืออะ
แต่มันจะทำให้เราไม่ปวดคอนะ เพราะว่า
แต่มันเหมือนกระสือ
ใช่ แต่ว่าเราเราใส่เราใส่เพื่อให้เราไม่ปวดคอ
ค่ะแต่หนูกลัวไม่ชอบ
ใจโกะอยากลองใส่ดูไหม
มันเหมือนกระสือ
Then uh, this would be useful when I have to do my work. But I like try to sit straight, but for some reason my brain tells me to actually not do that.
I know เพราะว่าเป็นเหมือนกัน อนาคตถ้าเกิดว่าใจโกะนั่งหลังงอใจโกะอาจจะต้องใส่มันก็ได้นะเพราะฉะนั้นใจโกะต้องนั่งหลังตรงๆไว้
ค่ะ
เออ เราจะได้ไม่เป็นกระสือไง
Unbox เรียบร้อยนะครับ น้องไลลี่ และน้องใจโกะน้องใจโกะชอบอันไหนมากที่สุด
ไม่มีชอบอันไหน
แต่ว่าในอนาคตอ่ะก็อาจจะต้องใช้ของบางอย่าง ต่อให้ไม่ชอบก็ตาม พอหนูโตขึ้นอ่ะ หนูก็ต้องใช้
ไลคิดว่าต้องการนี้เพราะอะไรก็ต้องใช่เพราะอะไรลี่ต้อง
อันนี้เหรอ ปวดคอเหรอ
ปวดคอตอนทำการบ้าน
การบ้าน
อ๋อปวดคอตอนทำการบ้านเหรอ
การบ้าน
อันเนี้ยไลลี่ต้องใช้นะในอนาคตอ่ะ
ก่อน อันนี้อันนี้ต้อง ต้องใช้อนาคต
สรุปไลลี่ชอบอันนี้ ส่วนน้องใจโกะไม่ชอบเลย
ไลก็ชอบอันนี้เพราะไลก็การ
เราเมื่อยเยอะไง เมื่อยเท้าเมื่อยคอ
ไม่ไม่ ไม่ไลแค่เมื่อยคอตอนทำการบ้านเพราะไลมีการบ้านเยอะ
เหมือนกันเลย
ฮะ
เห็นด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่มีการบ้านเลย
ไลก็อยากจะไม่มีการบ้านจะได้เล่น
เล่นเกม
เล่นเกม
ทั้งวันเลย
หนูอยากหนูอยากได้ศิลปะ
โอเคแล้วหนูล่ะ หนูอยากได้การบ้านที่เป็นศิลปะ
ไลก็อยากจะเอาการบ้านศิลปะเหมือนกัน
อ๋อ ทั้งสองคนชอบศิลปะ ถ้าเป็นการบ้านเลข mathematics
เพราะ กัน In mathematics, I mean, it depends. If it's like some sort of
ไม่น่าเริ่มเลย <laughs> แล้วแล้วน้องใจโกะชอบคณิตศาสตร์ไหม
อืมก็ชอบนะคะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
สอง
นี่สองบวกสองเท่ากับ
สี่
อืมสี่บวกสี่เท่ากับ
สาม
อ่ะฝากช่องเทพลีลาให้อาเติ๊ดหน่อย
Click subscribe and like the video for more epic content.
Yeah
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
โอ้ย เป็นคนละ feel กัน
เลยเอาวันนี้ไป
อ๋อจะเอาใช่ไหม ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอาเติ๊ดโทรบอกแม่ก่อน ส่วนของใจโกะเอาที่โกนหนวดไป
เทพลีลา เทพลีลา